ในวันที่หุ้นนอกมันall
อืม
time high กันเรื่อยๆเนี่ยแต่หุ้นไทยบ้านเรายังดูทรงไม่ค่อยออกเนี่ยนะฮะ แล้วมี RMF เนี่ยจะสลับยังไงดีนะครับผมแนะนำเลยนะฮะขออนุญาตแบบว่าอาจจะแบบว่าชี้ช่องแป๊บหนึ่งนะจะได้เพื่อนๆทำการบ้านต่อง่ายๆนะผมแนะนำนะถ้าเกิดว่าหุ้นไทยขาดทุนอยู่ใน
ค่ะ
RMF นะครับสลับไปกองทุนหุ้นนอกครับ กองทุนหุ้นนอกที่เป็น
อืม
RMF นะฮะ RMF ที่ผมเล็งดูด้วยความรวดเร็วมาตอนนี้ที่น่าสนใจนะครับก็คือของ
ค่ะ
Talis นะ Mega World 30 ฮะ Mega World 30 จะเป็นการลงทุนหุ้น 30 ตัวของโลก
ค่ะ
แต่เป็น RMF เป็นกอง RMF ที่ลงทุนแบบกระจุกตัว
โอ้
และเป็นการลงทุนหุ้นทั่วโลกนะก็เรียกว่าส่วนผสมผมว่ามันน่าจะเหมาะกับการลงทุน RMF ของคนที่ยังพอมีเวลาอยู่นะฮะคือแบบว่าจะให้ไปลง World RMF ที่แบบลงแบบหุ้นทั่วโลกแบบจริงๆกระจายเยอะๆเนี่ยผมว่าภาพมันจะเบลอนิดนึงแต่ว่าพอเป็น Mega World เนี่ยผมดู fact sheet อยู่กับมือผมเลยเนี่ยก็รู้สึกว่าสัดส่วนที่ลงทุนมัน
อา
work ก็คือมีสหรัฐประมาณ 60-70 นะตรงใจเลย
ค่ะ
มีเทคโนโลยีประมาณ 30 กว่านะครับที่เหลือเป็น sector ที่เป็น
โอ้
growth นะครับผมว่าเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะต้องบอกทางผู้ชมด้วยนะผมก็หามาด้วยความที่มองประโยชน์ของนักลงทุนเป็นสำคัญ RMF มีกองที่เป็น
ค่ะ
Mega World 30 ฮะลงทุนแบบกระจุกตัวนิดนึงแต่ว่าน่าจะครอบคลุมทั่วโลกแล้วก็น่าจะแก้มือให้กับเพื่อนๆที่ขาดทุนกับหุ้นไทยอยู่ปัจจุบันนี้ได้ครับ
อืม นะใครสนใจ Mega World 30ที่พี่พงษ์ไปดูมานะอันนี้เป็น choice แล้วกันแต่ว่าน้ำหนักของ
ครับผม ครับ
Mega World หลักๆข้างในนี้มันให้เป็นพวก tech เยอะไหมคะ
เป็น tech ประมาณ1ใน3ครับแล้วก็หุ้นที่ลงทุนเนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นแบบผู้นำอยู่แล้วก็ Microsoft Amazon Nvidia Alphabet Meta เหล่านี้นะคือเจ็ดนางฟ้านั่นแหละนะครับตัวละประมาณ 5% นะครับแล้วก็เป็นสหรัฐประมาณ70ตัวที่ประเทศที่รองลงมาเป็นจีนนะซึ่งตรงโจทย์ที่ผมบอกว่าจัดพอร์ตหุ้นโลกเลยผมมองว่าถ้าเกิดส่วนที่เป็น RMF เนาะแล้วเพื่อนๆเนี่ยต้องอยู่กับ RMF เกิน10ปีเนี่ยสมมติอายุ45นะแล้วมีผลขาดทุนจาก RMF เนี่ยนะครับสามารถที่จะเลือกเป็นกองที่มีการลงทุนในหุ้นกระจุกตัวแบบนี้ผมว่าเหมาะสมอยู่นะครับก็มันก็กระจายประมาณนึงแหละ30ตัวแล้วก็ลงหุ้นทั่วโลกนะแต่ว่าให้ผู้จัดการกองทุนเขาช่วยเลือกหุ้นให้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมครับ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ